ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
นี่คือเวลาหัวใจใกล้กันค่ะ เวลาที่ทุกคนในครอบครัวจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และวิธีการดูแลลูกๆด้วยความรักความเข้าใจ ก็เพราะว่าลูกๆไม่ได้อยู่ในสายตาของเราตลอดเวลานะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องไปโรงเรียน การช่วยเหลือตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่แทบจะทุกคนกังวลใจใช่ไหมคะ
เด็กเล็กๆวัยอนุบาลเนี่ยแต่ละคนก็ช่วยเหลือตัวเองได้แตกต่างกันครับ คนนี้หิ้วกระเป๋าเองได้สบายๆ เรื่องถอดรองเท้าสำหรับบางคนก็ง่ายครับ แต่สำหรับบางคนก็ยากน่าดู นี่ครับโอ้โหต้องให้คุณแม่อุ้มมาโรงเรียนเลยทีเดียว เรื่องการช่วยเหลือตัวเองของเด็กเล็กก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ไม่เล็กของคุณพ่อคุณแม่หลายครอบครัวครับ
เด็กที่จะช่วยเหลือตัวเอง หรือว่าทำอะไรได้ไม่ได้นั้นส่วนสำคัญนะคะก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ บางทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ลูกทำอะไรไม่ทันใจไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่เรียบร้อย ก็จะเข้าไปช่วยลูกตลอดเวลา ลูกก็เลยรู้นะคะว่าโอ้ยเดี๋ยวพ่อแม่ก็ช่วย ลูกก็ไม่ช่วยเหลือตัวเองสักที ความจริงแล้วนะคะ เด็กวัย 2-3 ขวบเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างในบางเรื่อง ไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
มาดูเทคนิคการสอนลูกช่วยเหลือตัวเองที่โรงเรียนเกษมพิทยาครับ
การช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ยนำไปสู่ความเชื่อมั่นในตัวเอง เด็กจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และนี่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นทักษะพื้นฐาน แล้วอีกแง่หนึ่งก็คือในแง่ของการเติบโตของสมองนะคะ การที่สมองได้ทำงานคล่องแคล่วทั้งสองซีกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยมันทำให้การรับรู้ของเด็กเนี่ยนะคะแตกฉานขึ้น
ค่ะ น้องแตงโมอยู่โรงเรียนหนูทำอะไรเองบ้างคะลูก
แปรงฟันถูสบู่
อุ้ยถูสบู่
พับถุงเท้าเป็นกระต่าย
โอ้ยพับถุงเท้าเป็นกระต่าย เดี๋ยวเราเอาถุงเท้ามาทำกระต่ายกันดีไหมดีไหมคะ
การพับถุงเท้าเป็นรูปกระต่ายแบบนี้ก็จะทำให้เด็กๆเก็บถุงเท้าได้ครบทั้งสองข้างครับ
กระต่ายไปแล้วเก็บได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนๆเลยนะคะ
ที่โรงเรียนจะใช้4ขั้นตอนด้วยกันขั้นที่1ก็คือการทำให้ดูทำตัวอย่างนะคะ
เดี๋ยวหนูดูคุณครูต้อนนะคะ ดูนะลูกเอามือหนึ่งจับโบอย่างนี้นะคะ ลูกแล้วก็สอดนะคะลูก แล้วก็ดึง นี่เห็นไหมคะ ได้ละสวยไหมลูก
ขั้นที่2คือให้เด็กมีส่วนร่วมในการฝึก
ไหนลองทำเองสิลูกน้องบิวทำได้ไหม ไหนช่วยกันไม่ได้เดี๋ยวครูต้อนทำให้ดูใหม่จับตรงนี้ ลองจับดูสิคะลูก
ให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมก็คือว่าคุณครูดึงหูหนึ่งนะคะเหมือนหูกระต่ายหูหนึ่งเด็กๆดึงอีกหูหนึ่งเด็กก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ยากนี่มันสนุกนะ
กลายเป็นโบแล้วเห็นว่า เก่งมากค่ะลูก
และขั้นที่3ก็คือฝึกหัดฝึกฝน และขั้นที่4ก็คือให้เด็กทำจนกระทั่งเป็นความเคยชินและเป็นนิสัยนะคะ
การฝึกฝนให้ลูกช่วยเหลือตัวเองเนี่ยนะคะ จะได้มากแค่ไหน เร็วช้าขนาดไหนพัฒนาตัวเองได้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่จะมีความพยายามนี่แหละค่ะ อย่างครอบครัวดิฉันก็เหมือนกันค่ะตอนลูกเล็กๆนี่นะคะบางทีเราก็กลัวนะคะว่าอุ๊ยเขาจะทำไอ้นี่ได้ไหมก็เป็นห่วงเขาทุกเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปช่วยเขาทุกเรื่องนะคะเขาก็ไม่ได้รับการฝึกฝนก็ดูแลตัวเองไม่ได้สักทีต้องใจเย็นๆให้เขาทำเองบ้างค่ะ
เทคนิคที่ทำให้ลูกช่วยเหลือตัวเองได้เทคนิคแรกก็ต้องใจแข็งและใจเย็น
สิ่งแรกเลยนะคะให้เขาเนี่ยพยายามทำด้วยตัวเองถ้าเราไม่ใจเย็นพอเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญเลยเราก็จะบอกว่าโอ้ชักช้าเสียเวลามาแม่ทำให้ดีกว่าลูกไม่ได้ฝึกเราต้องใจแข็งตัวเราเองอ่ะอย่าทำให้ลูก
วันนี้ฮอสนี่จะถอดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวฮอสนี่ช่วยดึงเลยครับ
อึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บเอาให้ขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาอีกหน่อยหน่อย
เย้ได้แล้ว
เราต้องคิดอยู่เสมอว่าเราต้องสอนให้ลูกทำได้เราไม่สามารถทำให้ลูกได้ตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นทักษะต่างๆมันเป็นพื้นฐานให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองของเขานะคะและที่สำคัญเลยก็คือการที่เขา ทำได้เนี่ยค่ะมันจะนำไปสู่ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองในที่สุดนะคะ
เทคนิคที่ 2 ใช้นิทานสร้างแรงจูงใจ
สื่อแรกเลยนะคะก็คือหนังสือนิทานนิทานเนี่ยนะคะมีพลังในการเปลี่ยนความคิดของเด็กมากๆที่โรงเรียนเนี่ยจะใช้หนังสือชุดน้องหมีเช่นน้องหมีแต่งตัวครับนะคะในหนังสือเนี่ยก็จะบอกถึงเสื้อผ้าอุปกรณ์ในการแต่งรวมทั้งลักษณะว่าถ้าเราใส่เสื้อเนี่ยนะคะ จะต้องมีกรรมวิธียังไงบ้างการใส่หมวกต้องใส่ที่ศีรษะไม่ใช่ใส่ที่มือหรือใส่ที่ไหน
โอ้หมวกสวยใบนี้ใส่ยังไงดีนะ เอาไปใส่ที่เท้าได้ไหม
ไม่ได้ตรงนี้
เอาไปใส่ที่แขนได้ไหม
ไม่ได้
ต้องใส่ที่ไหนคะลูก ลองแตะหัวของตัวเองต้องใส่ที่หัวของตัวเองนะคะ
เทคนิคที่ 3 สร้างบรรยากาศให้สนุกและชื่นชมเมื่อทำสำเร็จ
การสร้างบรรยากาศขณะที่ลูกฝึกเนี่ยนะคะก็คืออารมณ์ที่สนุกสนาน อย่างเช่นขณะที่น้องนะคะใส่เสื้อนอนเนี่ยนะคะแล้วแน่นอนก็คือว่ามันสวมหัวไปแล้วเนี่ยมันหาไม่เจอ ก็อาจจะเอ๊ะคุณแม่อยู่ไหนนะคุณครูอยู่ไหนนะเล่นเป็นเกมซ่อนหากัน
เอ๊ะครูต้นอยู่ไหน เจอไหมนะ จ้าเอ๋
ให้เด็กๆมีความรู้สึกว่าการฝึกนั้นเนี่ยเหมือนการเล่นเกมก็จะทำให้ เด็กๆมีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่ฉันไม่ได้ถูกสอนนะคะฉันไม่ได้ถูกให้บังคับให้ทำแล้วก็สนุกไปกับเรา สิ่งที่สำคัญคือลูกต้องการคำชมค่ะแต่ชมเนี่ยมีเทคนิคอยู่ว่าต้องชมที่พฤติกรรมที่ลูกทำได้เช่นวันนี้นะคะหนู น่ารักมากที่สุดเลยเพราะว่าหนูเนี่ยใส่ถุงเท้ารองเท้าได้เอง
ครับผมฮอตก็ต้องดึงตรงนี้ขึ้นสิครับลูก ดึงน่านได้แล้ว เก่งมาก
ที่สำคัญเลยก็คือเราอยากให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าหนูทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเอง
เคล็ดลับในการฝึกลูกให้ช่วยเหลือตัวเองให้สำเร็จเนี่ยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำได้สำเร็จในครั้งแรกหรือครั้งเดียวนะคะแต่ขึ้นอยู่กับการชมเชยค่ะจริงๆแล้วแรงกระตุ้นเนี่ยมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่รู้จักให้กำลังใจและก็ชมเชยลูก
มาพบกับครอบครัวกุศลเตช และนี่คือน้องมาร์คหนุ่มน้อยวัย2 ขวบครับ
แขนอยู่ไหนแขนอยู่ไหน เขาพยายามอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้า
อยู่นี่ไงน้องมาร์คอยู่นี่ไงแขนที่อยู่นี่ไงโอ้โห น้องมาร์คน้องมาร์คเฮ้ยแขนไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เอา ผิดพลาดเล็กน้อยครับไม่เป็นไรครับน้องมาร์คค่อยๆเรียนรู้กันไปจ้า
ในวันต่อๆมานี่คุณพ่อคุณแม่ทำยังไงคะ
ก็เปิดโอกาสให้เขาในการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็สนับสนุนเขาทุกๆครั้งที่เขาอยากจะทำได้เรื่อยๆแล้วเขาก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับ เก่ง
รูดลงไปให้เรียบร้อย
โอ้โห มาทำได้ป่ะมาทำได้ป่ะเย้มาทำได้เลย เรื่องทานอาหารนะคะเขาก็จะทานได้ดีเลยค่ะ เป็นอาหารที่เขาชอบถ้าเป็นอาหารที่เขาชอบเขาจะตักกินเองจนหมดเกลี้ยงที่เขาชอบก็คือเป็นโจ๊กอะเขาจะชอบกินมาก ตักข้าวใส่ตักโจ๊กใส่ชามให้เขาแล้วตั้งเอาไว้เงี้ยเขาจะตักเองกินหมดเลยอะหมดเกลี้ยงเลยอะ โอ้ ให้กินให้จาก็กินเห็นไหมมะเหมือนให้จาเลยเนาะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเห็นลูกเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
มาเก่งแล้ว
ปรับลดความห่าง
ขอปรบมือชื่นชมในความอดทนของคุณแม่ค่ะ ที่ฝึกฝนทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็เพราะว่าความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันเดียว ต้องใช้เวลา แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาคุ้มค่าค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ มีวิธีการดูแลลูกๆที่แตกต่างจากเรา ก็สามารถบอกกันได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ ที่รายการหัวใจใกล้กัน อีเมลของเรา heart@thaipbs.or.th หรือโทรศัพท์เข้ามาเลยก็ได้นะคะ 027911113 เราขอเป็นสื่อกลางช่วยลดช่องว่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจของทุกคนในครอบครัวใกล้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน